ไปกันที่ชาวบ้านตำบลบ้านเดื่อนะฮะจัดงานประเพณีแข่งขันเรือกาบพื้นพื้นบ้านนะฮะสามสามฝีพาย แล้วก็การแข่งขันพายกระบะผสมปูนท่านผู้ชมครับเพื่อเชื่อมความสามัคคีของคนในตำบลด้วยครับ ที่หนองบึงบ้านน้อยฮะหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านเดื่ออำเภอท่าบ่อหนองคาย นายโสพลสรรพสินฮะนายกอบตบ้านเดื่อเป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือกาบพื้นบ้านสามฝีพายนะฮะและการแข่งขันพายกระบะผสมปูนของชาวตำบลบ้านเดื่อนะครับซึ่งประเพณีการแข่งขันเรือกาบพื้นบ้านสามฝีพายในครั้งนี้ชาวบ้านได้เห็นชอบร่วมกันให้จัดงานแข่งขันระหว่างหมู่บ้านต่างๆภายในตำบลบ้านเดื่อนะครับ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์เชื่อมความสามัคคีระหว่างคนในตำบลเดียวกันนะครับส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปเนี่ยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยห่างไกลยาเสพติดนะฮะอีกทั้งยังเป็นการสืบสานประเพณีที่ยึดถือนะครับสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยครับ บรรยากาศของการแข่งขันนะฮะเป็นไปด้วยความสนุกสนานทีเดียวชาวบ้านจากแต่ละหมู่บ้านเนี่ยนะฮะต่างพากันออกมาเชียร์ให้กำลังใจทีมเรือของหมู่บ้านตนเองฮะ ส่วนฝีพายก็เอาจริงเอาจังทีเดียวฮะอย่างในภาพที่เห็นนะพายเรือกันอย่างแข็งขันทีเดียวนะครับแข่งกันนะครับซึ่งไฮไลท์ก็อยู่ที่การแข่งขันพายกระบะผสมปูนนะฮะท่านผู้ชมไม่เคยเห็นนะดูในภาพนะฮะมีทั้งผู้ที่ชำนาญในการพายและผู้ที่ไม่ชำนาญในการพายนะฮะสนุกสนานทีเดียวสำหรับผู้ที่ไม่ชำนาญในการพายในกระบะผสมปูนนี้ฮะจะพาไปทางซ้ายไปทางขวาหรือว่าวนไปมานะฮะหรือว่าพายหมุนวนอยู่กับที่นะครับ มีทั้งถึงเส้นชัยและไม่ถึงเส้นชัยนะสร้างความสนุกสนานเสียงหัวเราะให้แก่ผู้เข้าชมแข่งขันเป็นอย่างมากทีเดียวฮะอากาศก็ดีนะฮะไม่ร้อนนะฮะเหมาะสำหรับการชมกิจกรรมของชาวบ้านในครั้งนี้ด้วย